วันนี้ แม่พาหนู มาตัดผมที่นี่ แล้ว แม่เดินมาแม่ก็ตัดวิดีโอไป รอ รอรอรอแล้วก็รอ แล้วก็ถามว่าจะสระผมไหม บอกว่าสระ แม่ก็เลยคิดได้ว่า เออสระผม สระผมภาษาอังกฤษว่าอะไร แล้วสระผมภาษาอังกฤษว่าอะไรล่ะ อ๋อ รู้แล้ว สระผมภาษาอังกฤษว่า wash สะกดว่า WASH wash แปลว่าสระผม
สบายไหม
เวียนหัว
ชอบไหม
ชอบ